กอแดง
อู้ดอกงามอยู่เด้เนี่ย
แม่นจ้ะ
ครับผม
สี่กุมภาจ้ะอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ปาดครับผมกุ้งหลังนี่
อุ้ย
เอ้าคือยังเห็นปลาอยู่ นั่นเด้นั่นเด้
เอ
อ้าวครั้บผมเบิ่งครับพี่น้อง
ย อุ้ย
ตัวกุ้ง
อุ้ยแต่อดสน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้ามื้อนี้พ้อกันแต่เช้าจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
เสาร์วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า หลังจากที่บ่ได้พ้อหน้ากันมื้อหนึงจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
เราก็หยิบมุงบ่แล้วจ้ะพี่น้อง
ซึ่งยิบมุงมาแล้วก็ซึ่งมีธุระนำนิดหน่อยครับผม
แม่นจ้า มื้อนี้ก็พาลงน้ำห้วยจ้า
มื้อนี้ก็ มายามมุงเนาะจากที่
จ้า
พอกล่องมาใส่ไว้แต่เมื่อวานครับผม
แม่นจ้ะ
ก็
แต่ว่า เราก็อยากส่องเบิ่งเห็ดนำพ่อกองเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผมก็ไปส่องเบิ่งเฮ็ดมาแล้วครับผมแต่ว่ามาเปิดคลิปให้พี่ให้น้อง
ส่อง
ได้เบิ่งกันตอนอยู่ห้วยเนาะ
จ้า ไปลุ้นไปชมนำกันเลยจ้าว่าสิได้สิหมานเห็ดได้แกงบ่ได้ปูได้ปลาบ่ไปจ้า
ครับผมวันนี้เราก็มาในพิกัด ในเขตบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเอาไปลุ้นพร้อมๆกันครับผมเป็นจังไดไปกันครับ
ดอกแรกแหกมาเนาะเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ยลายมือเลยเด้อจ้ะพี่น้อง กอแดง
อู้ดอกงามอยู่เด้เนี่ย
แม่นจ้ะ ท้องเพิ่น
มาเลาะเบิ่งเห็ดกอครับพี่น้องเพื่อได้แกงได้ป่นเนาะ
แม่น แม่นจ้า
ก่อนพยายามหมุงกัน
จ้า
ดอกนี่ก็ยังงามอยู่เด้อนี่เด้อ
ยังงามอีกจ้ะพี่น้อง คลิปใหม่เด้อจ้ะวันที่สี่อู้ขาหลุด ยังมีดอกงามอยู่เนาะพ่อกองเนาะ
แม่นแต่ว่าก็ห่างอีหลีพุ่นล่ะเนาะ
จ้า
วันที่สี่กุมภาเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าวลุ้นกันไปอีกครับผม
พ่อกอง ดอกบักใหญ่เลย
โอ้
บักใหญ่บักงามจ้ะพี่น้อง
ยังมีคือเก่าเนาะ
อุ้ย บ่คิดว่าสิมีจ้ะพี่น้องวันที่สี่คือเก่าเด้อจ้ะ
แม่นครับผม
สี่กุมภาจ้ะอุ้ย ท้อง
โอ้ดอกงามๆเนาะ
จ้ะท้องเพิ่นยังขาวอยู่จ้ะพี่น้อง อู้พอปิ้งเลยเด้นี่
สามสี่ดอกกับพวกปิ้งป่นพวกแกงเด้อครับ
จ้ะ ป๊าดดอกนี่บานเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผมลุ้นปิ้งป่นเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อ่ะครับผมหลังจาก
มีโตอยู่เด้อพ่อกอง
หลังจากข้าลอยเบิ่งเฮ็ดมากอะ มาลงหวยเลยครับผมมาลุ้นกันครับผมหลังแรกแหกมันไปได้ได
อู้
อ้าวอ้าวอ้าว
อู้ อู้อู
อุ้ย้กุ้งครับพี่น้องทั้งกุ้งทั้งปลาเนาะ
ย จ้ากุ้งกามเนาะ
แม่นครับผม
ถืออยู่เด้อจ้ะ
อ้าวอู้ตัวใหญ่เนาะ
แม่น
ตัวใหญ่ๆเลย
นั่งบ่มีปูเนาะพ่อกอง
ถุงยัง
ถุงไว้ใส่ปู เพราะว่าถ้าบ่แยกเพิ่นก็สิ เก็ดแตกแน่ถ้าเราถือปลาจ้ะพี่น้อง
แม่น โอ้ยตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ พูน
บุ้ยครับผม
อืม
โอ้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆ มีทั้งไหนกันเนี่ย
มันถือบุหลายกันเน้นๆเนาะ
แมนจ้ะ ใช่ละก็จังเห็นตัวคนเดียว <laughs> เอ้า
อันนี้ อ่ะลุ้นกันหลังต่อไปครับ ลุ้นกันต่อครับผมหลังนี้ เป็นยังไง
จีดีเนาะ
มิดจีหลีคือเก่า
มีตัว
มีไหม
มีอยู่ก็ โอ้
อ้าวครับผมมีปูพร้อมครับผม
<laughs> ปูใหญ่เนาะ
<laughs>
โอ้กุ้งฝอยเด้อพวกกองหลัง
บ่
ปลาเสื่อมมั่งตัวหนึ่ง
เสื่อมมา
น่ะ
ก็เสื่อมอีหลี
ปลาเสื่อมอี
โอ้ปูเป็นดิน ลุ้นกันต่อครับผม
หลังนี้ใส่ลึกเนาะ
หลังนี้ใส่เลิก เคยเป็นของเลิก เลยลองใส่มัน มีปะ อ้าวกุ้งกามครั้บผมอุ้ย
โอ หลายตัวอยู่เด้อพี่กอง
ตัวงามๆเนาะ
จ้าเด็กปลาเต่านำผู้กอง
เต่าอีก <laughs> เห็นกุ้งกามครับผมมื้อนี้
แม่น
ในลำห้วยลำห้องกะ เขตไปน้องเมฆคือเก่าครับผม ตัวใหญ่อยู่ด้วยแหละเนาะ
จ้ะ
สะสมตึงกันไปเรื่อยๆครับมุงทั้งเบิดกับยี่สิบหลังคือเก่าเด้อครับ ยิบแล้วอยู่
<laughs> อุ้ยตัวนี้
ตัวนี้งามเนาะ
จ้ะ
เป็นยังไงหลังนี้
มันท่านยินโตกันเลย
นิ่งวะ
จ้ะ เป็นจังไดเนาะ ฮะ ฮะจังตีงอยู่
อุ้ย กุ้งกล้ามเหมือนกันครับผม
ปลา ปลาแล้วก็กุ้งเนาะ
แมน
ไม่แต่เต่าเขาตัวหนึ่งอีกเลยพวก
สอง
สองบ่
แมน
จังปู
แมนบ่ <laughs> ปูหน่อยบ่
แม่น
นิ่นตัวงามๆครับ
ใช่ล่ะเพิ่นคือบ่อยากออก
โอ้ ยอ้าวปลาซิวก็มีตัวละ
แม่นจ้ะ
ลุ้นกันต่อครับผมหลังนี้ มีตัวไหม
จังอยู่อยู่
อุ้ยอุ้ย ปลาดครับผมกุ้ง้หลังนี่
เฮ ย อุ้ยพี่น้อง
อุ้ยสั่นรวมสั่นรวมไหมก้อง สั่นรวมไทยพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
เนี่ยเนี่ยเพิ่นออกเนาะ
อุ้ย
ป๊าด นี่จ้ะพี่น้อง
เด้อครับพี่น้อง
หลังนี่เนาะพ่อกองเนาะเต็มเต็มจ้ะพี่น้อง
แน่นอนเนี่ยนี่ตัวงามๆใหญ่ๆครับผม
พูนโอ้
เฮ้
ยกุ้งกาบ
ยกุ้งกามล้วนๆครับผม อุ้ยอ้วนโตนะแม่กองเนาะ
แม่นจ้ะหม่องน้ำไหลนี่ถือเนาะพ่อกองมานี่
แม่น
ใกล้ๆน้ำไหล
มีแต่กุ้งล้วนๆเนี่ยครับบ่มีอย่างอื่นแกมเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังนี้ สุดยอดครับ เบิ่งครับพี่น้อง
อุ้ย
ตัวกุ้ง
อุ้ยแต่อดซ่อนจ้ะพี่น้องอุ้ยก็ถือ
นะ
ถือหลังนี้งามแฮง
นี่ตัวงามใหญ่ๆใส่ใหญ่เลยครับผม เบิ่งครับผม มาเริ่มกันต่อครับผมหลังนี้
โล่งๆเนาะ
โล่งๆเลย
น้ำก็ไม่ได้
บ่ได้มาหลายมื้อก็น้ำลดลงกว่าเก่าเนาะแม่กองนะ
แม่นจ้ะ จังตีน เป็นจังใดล่ะไง โอ
อ้าวครับผมมีปูอีกอู้กุ้งตัวงามๆอีกครับผม
้ จ้ะ เดี๋ยวเอาเนี้ยออก
โอ้โครงไก่เพิ่นเหี่ยเลยเนาะ
อู้หลายอยู่ตัวนี้พวกกอง
ว่ามาเอาขึ้นมาฟังสิมา โอ้อ่อนตัวคือกันเด้อพี่น้องหลังนี้
แม่นจ้ะถือปูสองเนาะพวกกองหลังนี้เนาะ
มีปูสองตัวปะ
จ้า
ปู
ปูใหญ่
ปูใหญ่เฮานี่แหละ ปูตาม เป็นกุ้งกามคือเราครับผมล้วนๆเลยเบิ่งครับ
โห โอ้ยใสปิ๊งจ้ะ
<laughs> งามเลย
ปูสองตัว เอาพี่ ยังอีก โอ้
เป็นได้ลังนี่
ปลาเป็นนุ่มแลนโอ๊ะเป็นลอย
<laughs> ใส่โล่งๆคือเก่าครับ
นี่จ้ะ คือบ่เห็นหยังเขาก็ คือมีแต่ละ
นี่
อุ้ยขาด
โอ้ยหูขาด <laughs> เอายังเหลืออยู่ครับ
อุ้ย ขาดอู้ออกแล้วพอกล่องมึงพี่น้องหูขาดกัน
<laughs> เบิ่งครับพี่น้อง ของเพิ่นขาด
แล้วสันเพิ่นสิเหลือหลายอยู่เนาะพอกล่องเนาะ
แม่น ฮะเหลือหน่อยนึง ตื่มกันครับผม
เอ้ย เลิกแน่ แล้วท่านอยากเปียกจ้ะพี่น้อง
มีป่ะทางนี้
โอ้ย
อุ้ย
ท้องเป็นขาวๆพ่อกล้อง
มีทองบ่ <laughs> ไหนไหนยกมาสิ
แม่น หลายสำใดหลายสำใดโอ้โหโอ
<laughs> โอ้้
ย
มีปลากังพร้อมครับผม
แม่นจ้ะ เดี๋ยวเอา
ตับเต่าก็มีเนาะ
จ้า
กุ้งเพิ่นเห็นปลากั้งบ่จักจะว่าเพิ่นไต่ขึ้นไปเทิงหลังเนาะ
ถึงเนาะ
ขึ้นเทิง ปลากั้งจักตัว
สองกับ
สอง
แม่กับลูก
มีปลาขาว
แม่นจ้ะ เด้อ พูนแน่เพิ่นแกงตาย
โอ้
<laughs> สองตัว
ก็ยังมีกุ้งอยู่เนาะ
จ้าเห็นกุ้งละก่อนพ่อกองหัน
มาลุ้นกันต่อครับผมหลังนี้ คือบ่ล่ะ <laughs>
ท่านเห็นเพิ่น
โอ้น้ำลดลงแห้งครับพี่น้อง
ก็มีอยู่เด้อ
มีบ่
เห็นท้องเพิ่น บ่รู้ว่าสิหลายบ่มั้ง เบิ่งเด้อ โอ้โอ้โอ้โอ
โอ้้
<laughs> มีแน่อยู่จ้ะ
แต่รุ่นงามๆครับ มีแต่รุ่นนักกามเนาะ
จ้า
<laughs>
เพิ่นก็บ่อยากลงปานใดสิบลง
พูน
เฮ้ย
อู้ งามครับ
ตัวสวยๆเนาะ
เป็นไดหลังนี่บาด
อู้ปูปูละหนึ่ง
<laughs> ปูละหนึ่ง
มีของเพิ่นอยู่เขาก็
ว่า
เบิ่งหลังนี่สิ
อ้าวเบิ่งสิมีหลายมีหลายส่ำใดเบิ่ง
หลายบ่ นั่นจ้ะ ฮึ
เฮ้ยคือยังน้ำตีงอยู่
ฮึ ฮึ เอ้
โอ้ยครับผม
ย
หลังนี่
ถึง
เฮ้ย
ปลากระถือเนาะเหงื่อเบิดเลย
<laughs> โอ้
โอนโตนจ้ะ นกเพิ่นเหาะ
<laughs> นกกาเว้า
แม่น
บรรยากาศช่วงเช้าบรรยากาศดีคือเก่าครับผมในป่าในห้วย
ใช่ละพวกโอ้ยผีทางออก
มุ้งเฮาก็ถือว่าเฮาหยิบดีเติบเนาะแม่ก้องนะ
แม่นจ้าคันบ่ว่าเพิ่นกัดขาดไหม
แม่น
โอ้เพิ่นบ่ได้กัดเพิ่นหนีบเฮ
เอ้
ย
อ อ้าว
ใช่ละ
กุ้งล้วนๆครับผมตื่มกันไปเรื่อยๆพู้นน่ะเฮ้ย
ปลากระถือกอยู่
ว่า
จ้า
<laughs>
สิโดดเลยบ่
มีบ่ล่ะคือนิ่งแท้
เห็นบ่ เบิ่งเบิ่งมีบ่
เอาคือยังเห็นปลาอยู่ นั่นเด้นั่นเด้
เอ
อ้าวครั้บผมปลาซิวครับผมหลังนี่
ย ปลาซิวใส่หมกเนาะกองเนาะ
ปิ่งแล้วเนาะปิ่งก็มี
ปิงก็มีจ้ะ ปลาซิวเขา ว่าบ่เห็นโตเพิ่น
อ่า
โอ้
งามตัวละนี่ หลังนี่เป็นปลาครับผมเน้นปลากล่องสั้นลงมาเบิด
ฮะ
สั้นลงมา กินอยู่ถึง โอ้หมานอยู่ครับผมปลา ปลากระถืออยู่เนาะเนื้
จ้า
องามครับผม บ่เลิกปานใดได้ไหมก็เพิ่นเป็น หินเพิ่นเป็นโบกเป็นหลุมเป็นบ่อ <laughs> โอ้ยคือนิ่งแท้ล่ะ
เห็นเนาะ
มีบ่ล่ะ
บ่เห็นเลย เป็นจังไดเห็นหนึ่งตัว
อ้าวอ้าวอ้าวอู้ปูใหญ่ค้รับผม
โอ ยปูปูปลากุ้งจ้ะพี่น้อง เหงื่อเบิดเลย
อ้าวปลาคอกัง
คอกลางซองเห็นบ่เกาะ อุ่นต้นอีกแล้ว
<laughs> ปูตัวใหญ่อยู่เนาะ
จ้า
นี่แม่กล่องเพิ่นว่ามีแต่นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งเพิ่นว่า
เพิ่นบ่นิ่งจ้ะ อุ้ย
ปูตัวงามๆเนาะ
จ้า มันออกยากแน่แล้วพ่อกล่องเนี่ย ปลาลงก่อน
แม่น
เพราะว่าเฮาหยิบหยุ่มเข้าไป
<laughs> เพิ่นขาดหลายเด้
แม่นจ้ะ เพิ่นก็เลยสิทางออกแคบ
พื้น ตัวปู ปูตัวใหญ่ๆระวังเด้อ
ชึบ หลัง
มีปะ
หินเนาะพ่อกอง อู้แต่ว่ามีกุ้งอยู่เด้
มีปะ
แม่นทองเพิ่นขาวๆ
แต่ว่าที่แน่ๆเห็นปูแล้วเอาเหยื่อขึ้นมาพร้อม
ปูใหญ่ก็มีตัวหนึ่ง
มา ปลาก็มีครับอ้าวปลาก็มีครับอุ้ยปลา
นั่น นั่นเอ้ยปลาคอกลางเนาะ สะโพกเพิ่นดินแห้ง
เบิ่งดีๆได้บ่เทื่อมันขาด <laughs> ปลาขาวก็มีหลายอยู่เด้อ
แม่นจ้ะซิวเขา ฮะ
โอ้มันเตือนอยู่ครับผม
บนโตนจ้ะ
ระวังเด้
ปลากระติกบังเนาะ จ้ะพี่น้อง
เออปลาขาวกัง
โอ้ย ตับเต่ากระถือพี่เพิ่นว่าลง
ซิวเขาปลาขาวกับตัวงามอยู่เนาะใส่ปิ่งเลย
แม่นจ้า
เขากังก็มี
ตัวงามๆ
มีหยังบ่
บ่ทันเห็น
เนี่ยเวียนเหยื่อคืออยู่ลักษณะเก่า
เพิ่นบ่เข้าบ่ นิ่งๆแหม
หรือไหลลึกปะ
มิดเขาก็ อ้าว
เอาอ้าวเอาปลาขาวกลางตัวหนึ่งครับ
แม่นจ้ะ
ตื่มกันไปครับ หลังหันว่ามันเพิ่นบ่ขาดเพิ่นอาจจะถือโอ้ยคันเพิ่นบ่ขาดเพิ่นอาจจะถืออยู่พี่น้อง
เพิ่นสิเข้าอยู่บ่จักเนาะกล่องเนาะ
แม่น
โอ้
ยกขึ้น
ปูสองแล้ว
เกือบบ่ได้ว่าหันปลากลางเพิ่นขาดบ่ใหญ่นึงเอาหลังนี้ไปได้บาดนี้
เอ้
บุ้ยครับผมกุ้งหลังนี้
ย แม่พี่น้อง
พูนปูสามเหมือนตัวนี่
แม่นจ้ะ มาเห็นเห็นสองเป็นสามเนาะพ่อกองเนาะ
ปูตัวใหญ่ๆครับ แต่ว่ากุ้งก็งามๆอีก
ขาดบ่ล่ะ ว่าหัน
ว่าหันตกปุบโลด มันของคุบน้ำเกือบบ่ทัน ขาดหูบักใหญ่หนึ่ง เพราะว่าเพิ่นบ่ถือ
เกือบบ่ได้เนาะ
เอ้ยปูสามหมดเลยครับผมปูตามเฮา
อืม แม่นจ้ะ กุ้งอยู่เทิง
ไปลองผัดเบิ่งแซ่บๆเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะปูผัดผงกะหรี่แซ่บคักจ้ะ โอ้ย
กุ้งก็ตัวงามๆครับ เป็นยังไงหลังนี้
บ่มีโตเลยครับ
มิดเลยบ่
จ้ะ
<laughs> เอาก็ยังเห็นปลาลอยอยู่หั่น
ฮะฮะมีอยู่มีอยู่ หัว
อันนี้นั่นเด้
หัว หัว หัว
พุ่นเด้อ้าวทั้งกุ้งทั้งปลาครับผม
โอ้ <laughs> ว่าแต่บ่มีเนาะ ที่เขาใส่หมก
สั่นลงมาเบิด มองนี่เพิ่นเป็นพระลานแดดเพิ่นเริ่มส่องแล้วครับผม
เริ่มออก
แปดโมงเลยดิ มาแต่เช้า
มาเลาะเห็ดก่อนเนาะ
หกโมงแล้ว
เลาะเห็ดกะ ได้แน่อยู่เนาะ โอ้มีเท่าเนาะ
เท่าแล้วมึงน้ำเพิ่นไหลมาใส่
แม่นจ้ะโอ้ตัวใหญ่แฮะ
หลังนี้ใส่เลิกได้ไหมก่อน เอ้อนกเพิ่นห้องดีนะ
เห็นโตอยู่บ่ก่อน
เพิ่นถ่วง เอากุ้งมาไหมก่อน
แม่น แต่ว่ามันของเลิกแฮง
อ่า ลุ้นกันเมืองใส่เลิกเด้หม้องนี้เพิ่นเป็นดินทราย
มีจังใด มีจักโตโอ
โอ้เด้เต้นดงเดงดงเดงอยู่ครับผม
้ เบิ่งจ้ะ
ลุ้นงามๆ แต่ว่าตอนใส่พอกล่องเห็นปลาลอยเลย
เป็นบ่เขาเนาะ
เพิ่นบ่เข้า ตอนใส่พอกล่องมันใส่ผู้เดียวคือเก่าครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับตอนใส่ ว้าวเต้นออกแล้วมันก็
อยู่ในกระติกบ่
แม่น
โอ้ เพิ่นก็ออกยากเด้เพิ่นมีหนวดเนาะ
แม่น โอ้ยเบิ่งโตเพิ่นนี่ <laughs> หลังนี้ก็ใส่เลิกอีกครับผม
เป็นจั่งใดน้อ
<laughs> ใส่ไม้ยื่นไปเลย อ้าวมีปลาอยู่ด้วยล่ะนะ
โอ้ ปลาจ้ะพี่น้องใส่ปีกเนาะพอกล่องตัวใหญ่ๆ
ปลายังปลาขาวบ่
ปลาขาวปลาซิวขาว
บ่
จ้ะ
ซิวขาว
แม่น
กุ้งก็มีเนาะตัวใหญ่ๆ
จ้ะ
อ้าวสามสี่ตัวครับ ตื่มกันไปครับ จักตัว
บ่หลาย พอได้ตื่มกันเนาะ
แต่ว่ากุ้งก็ต้องงามอยู่เนาะ
จ้ะ
สามสี่ตัวตื่มกันไปครับ หลังนี่เป็นใจเลิกบ่ถึกปานใดเนาะ
จ้ะ
น่าจะเหลืออยู่ประมาณ สองหลังครับพี่น้องไปลุ้นกันเบิ่งครับผม
จำถือบ่ล่ะ
จำได้ มาลุ้นกันต่อครับผมหลังนี้ หลังมันก็ขาดครับพี่น้อง <laughs> คันหลังได้ขาดมันอยากออกแน่
แม่นอุ้ย
เป็นได้หลังนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อกล้อง
กุ้งวะ
กุ้ง เป็นจั่งใด อุ
บุ้
้
ยครับผม
ย
ทั้งกุ้งฝอยกุ้งกามเนาะ
กุ้งกาม แม่นจ้ะ โอ้โห
เออ อ่ะรวมกันแล้วก็
โอ
หลายเติบครั้บ
น้ำเพิ่นเลยขึ้นมาอยู่ทางหลังหมู่เนาะพ่อกองเนาะ
แม่น้ำเพิ่นเลิกเด้ โอ้ขาดได้มีกล่องพุ่นฟงออกเลย
อุ้ยสมโพ
โอ้ย
ไข่อยู่เพิ่นเดืออยู่เนาะ
แม่น คือขาดได้คือยังบ่เห็นปูหรือเพิ่นกัดแล้วเพิ่นก็ออกไป้โอ้ยตัวงามนี่
โอ ย ได้ปลาตัวหนึ่ง
ปูนข้างๆกระติก
อุ้ย
ใส่งามๆครับมาถึงหลังสุดท้ายครับผม มาลุ้นกันเบิ่งครับผมหลังสุดท้ายของเราสิเป็นจั่งใดสิถืกบ่หลังนี้ย่อนครับ
หย่อนเนาะ เป็นยังไง
หลังที่ยี่สิบของเรา
โอ้กุ้งได้ประกอบ
บู้กุ้งตัวใหญ่บ่
เอ้า
บู้ตัวใหญ่ตัวล่ะ
จ้ะมีแนวอยู่เนาะ
หลังนี้เป็นกุ้งตัวใหญ่ครับ ใส่ย่อนเนาะ
จ้ะ ว่าปลาบ่เขาเนาะพ่อกอง
ปลาบ่เข้า เอาไปยามครบยี่สิบหลังเลยเด้อครับ อู้ตัวกุ้งแม่
บ่แพ้กันเนาะทุกหลังเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นแม่นครับ
มีแต่ตัวใหญ่
ไปครับพี่น้องมานี่ ได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วเด้อครับผมมานี่ วันนี้ก็ยามหมุงครบแล้วครับผม ก่อนกลับไปเบิ่งผลงานครับผม ไปไปเบิ่งผลงานให้แม่กองครับว่าเฮาสิโศกสิมานหยังแหน่ ไปกันครับ
เบิ่งผลงานกันเลยจ้ามื้อนี้ หาเห็ดแล้วก็ ใส่ปลาเนาะใส่หมุงดักปลาจ้ะพี่น้อง
นี่ มายาม
ดักปลาแม่นจ้ะยามหมุงจ้ะ เฮ้ยพี่น้องความหมานได้ครึ่งกระติกจ้ะพี่น้อง
เบิ่งตัวกุ้งครับพี่น้องมีแต่กุ้ง
กุ้งก้าม
ส่วนมากเป็นกุ้งกาบเนาะ
แม่นจ้ะกุ้งก้ามแล้วก็ปลาซิวเขาปลาคอกั้งปลากั้งเนาะ
มีตัวใหญ่ครับ แม่น
ปลาขาวก็มีแน่จ้ะพี่น้องเด้อจ้ะ อืมสวยสุดจ้ะ บ่ได้จกตาเลย
เฮ้ยหุ่นตัวกุ้งครับผม
ความงามของเพิ่นเนาะโอ้ยหมานส่วนหลายก็เป็นกุ้งก้ามจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
เพราะว่าปลาก็ถือบ่หลายจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นปูจ้ะ ปูก็ได้บ่หลายเนาะพ่อกองเนาะปูมื้อนี้
สิบกว่าอยู่
แม่นจ้ะ
ตัวตัวงามใหญ่ๆเนาะ
จ้าปูหินเฮาก็ปล่อยเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นเป็น
ปล่อยให้เพิ่น
อันนี้เป็นเห็ดครับผมเดี๋ยวสามสี่ดอกเนาะแม่กองเนาะ
สี่ดอกจ้ะพี่น้องก็สิได้เอาไปปิ้งป่นเนาะพ่อกองเนาะ
แต่ว่าแกงก็ได้อยู่ถ้วยหน่อยนึงเนี่ย
แม่นจ้ะแกง
สดหวานๆเนี่ย
หวานอีหลีจ้ะพี่น้องเฮ็ดยามนี้จ้ะ
แม่นครับผม
ผลงานโดยรวมมื้อนี้ก็ถือว่าหมานแฮงอยู่จ้าหมานทั้งเห็ดหมานทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งปูจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมคลิปช่องแม่ก้องพาหากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่ก้องกับพ่อกองเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผมพ่อกองกับแม่กองก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะ ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี เด้อครับผมที่คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้พ่อกองกับแม่กองครับผม ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปประจำวันอาทิตย์ที่สี่ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม หลังจากเมื่อวานเราก็บ่ได้พอกันเนาะ พอไว้สำนี้ซะก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้ พอกันไหมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม